สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ เมืองโทยะนะคะ ที่นี่มีการประดับไฟด้วย สวยมากเลย กัน อันนี้นะคะพี่ฝ้าย ฝ้ายอีกแล้ว นะคะ เราก็จะพากันเดินไปดู คนก็จะมาถ่ายรูปเยอะแยะมากมาย สวัสดีค่ะเจ๊นกน้อย สวยมากแล้วก็หนาวมาก สวยมากเลย
是，我这不是都溜边了吗？
แล้วก็หนาวมากด้วย เฮ้ยสุดยอดเลยความหนาว เดี๋ยวเราพาไปดูไฟที่เขาประดับกัน สวยที่สุด จริงๆ คนก็จะเข้ามาถ่ายรูปกันเยอะมากนะคะ สำหรับอุโมงค์นี้ ตอนแรกว่าจะไม่มาแล้ว แต่ก็เสียดายเนาะ ไม่มา เดินไปต้องดูไปด้วยนะคะ เพราะว่าจะลื่นได้ น้ำแข็งลื่นมาก พี่กุ้งคิดฮอนหลาย สวยมากเลยพี่กุ้ง อืมตรงนี้ก็สวย เมืองเขาหนาวมาก ดับไฟสวยงาม อันนี้ก็เป็นโดมที่เข้าไปถ่ายรูปมาเมื่อกี้นะคะ สวยจริงๆ คนก็เงียบๆ เหมือนเป็นเมืองในหนังไงก็ไม่รู้ ไม่ค่อยมีคน <laughs> ที่นี่มีเซเว่นด้วย เดินผ่านมาเมื่อกี้นะคะ เมืองก็จะเงียบๆ มันไม่ใช่เมือง ท่องเที่ยวสักเท่าไหร่ ตอนนี้เวลาญี่ปุ่นห่างจากประเทศไทยประมาณสองชั่วโมงนะคะ กินข้าวไปแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะหลับ ก็ไม่มีอะไรแล้ว มันถือว่าเป็นความทรงจำอีกหนึ่งวันที่เมือง โทยะ สวัสดีค่ะ
เหยียบ
บ๊ายบาย